อย่างเดียว
ครับ
พอใบเสาร่างนี้มันจะเหี่ยว พอเหี่ยวถึงก็มันจะค่อยโรยรา มันจะค่อยไปเรื่อยไปเรื่อย ของที่เราทำมัน
ครับ
มันต้องถึงกับใบเสาร่างใบนี้เลย ถ้าไม่ปานนั้นมันไม่ผ่าน ต้องเอาใบเสาร่างหนึ่ง ต้องเอาสีปลาออก ถ้าไปเอาสีปลาตกใช้ไม่ได้แล้ว
อ๋อ นี่คือฝั่งนี้มันเอาเป็นปลาออกไปนะ
ปลาออกเนี่ย ปลาออก
อ๋อ
เนี่ยปลาออกไปปลานู้ นู้ปลาออกขึ้นทางนู้
ครับ
เราก็ต้องหาสีปลาออก
ครับ
ใบเสาร่างมันหายาก บางทีเราไปมันไม่มีสีปลาออก ไปปลาอื่นหมด มันหอมใบอื่นหมด นี่เราต้องแลกันแล้ว นี่อยู่ติดนี่มันอยู่ปลาออก
อ๋อ
ถ้าเราที่ไปเอาสีปลาตกไปแบบนั้นก็ใช้ไม่ได้แล้ว
ครับ คือไม่เข้าตำราไปเลยเนอะ
ตำราต้องเอาสีปลาออกอย่างเดียว เราทำแล้ว เราปลุกเสกเสร็จแล้วก็ให้มันออกไปให้พ้นจากผัวเพื่อนเขา
อ๋อ
จากของเมีย ของผัว ของเมีย เมียหลวงนั่น เมียน้อยนี่เราให้มันพ้นไปเลย
ครับ
มันไม่ต้องมาอยู่ มันจะไม่ต้องมาปล้ำกับผัวเพื่อนอยู่ คือเราตัดมือที่
แต่ตัดออกไปได้เลย
ออกให้พ้นไปเลย
คือให้มันร้างกันไปเลย
ให้มันร้างไปเลย
กับใบนี้ใช่ไหม
ครับ